จากใจถึงพี่น้องประชาชนตำรวจทุกคนอุทิศตนพร้อมบริการ ขอยกระดับโรงพักเป็นมาตรฐาน และไม่จำกัดการบริการตั้งแต่ลูกแต่หลาน ถึงปู่ย่าตายาย ถ้าท่านมาสถานีตำรวจเราไม่ได้โม้ได้อวดแต่อยากให้ท่านอิ่มใจ คือ one stop service ท่านคงถูกใจ น้ำดื่มสะอาดทางไปห้องน้ำสะดวกสบายสะอาดถูกใจ เชิญท่านนั่งได้สบายอุรา ที่จอดรถก็สะดวกสบายคิดว่าเป็นห้างใหญ่แต่ไม่ต้องจ่ายเงินตรา
ชุมชนหลวงพ่อขาวนะครับแล้วก็ขอสวัสดีคุณป้าคุณลุงทุกคนนะครับ วันนี้สน.เทียนทะเลนำโดยท่านผู้กำกับพันตำรวจเอกปัญญากุลไทยนะครับท่านเป็นผู้กำกับสน.เทียนทะเลนะครับรวมทั้งท่าน พิพัฒน์ กนกนิตย์อนันต์รองประธานคณะกรรมการตรวจสอบติดตามการบริหารงานตำรวจของสน.เทียนทะเลแล้วก็รองผู้กำกับฝ่ายป้องกันปราบปรามสน.เทียนทะเลพันตำรวจโทอนุชาอนันต์อุปถัมภ์นะครับได้มาตรวจเยี่ยมพี่น้องในชุมชนหลวงพ่อขาวนะครับของเราพร้อมทั้งนำสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน8ชุดนะครับมามอบให้กับพี่น้องที่อยู่ในชุมชนครับก่อนที่จะมีการมอบผมจะนำเรียนท่านผู้กำกับนะครับท่านพิพัฒน์แล้วก็ท่านรองผู้กำกับฝ่ายป้องกันปราบปรามได้กล่าวทักทายกับพี่น้องประชาชนนะครับขอเรียนเชิญท่านผู้กำกับครับผม
สวัสดีครับผมพันเอกปัญญาคุณไทยนะครับ ก็ ยินดีที่ได้พบทุกท่านที่เรื่องหลวงพ่อขาววันนี้ทางของเราและสนและทางกตลของสนก็ได้มาตรวจเยี่ยมแล้วได้ มอบของยังชีพเล็กๆน้อยๆให้กับทุกท่านนะครับ แต่ว่าได้คุยเบื้องต้นแล้วว่าท่านมีปัญหาอะไรขัดข้องให้ทางเราพักประสานงานครับในเรื่องน้ำท่วมเรื่องอะไรต่างๆ ที่ทางเราช่วยได้เราจะได้ช่วยดำเนินการให้นะครับตรงนี้โดยถ้าผมไม่ได้ก็ให้ผ่านประสานทางทชสครับ ขึ้นไปแล้วผมจะได้ดำเนินการให้ในส่วนนี้ครับ
ครับผมพิพัฒน์ กนกนิตนันท์นะกกตลสนเทียนทะเล
ครับสวัสดีครับ
ครับ ผมเคยมาที่นี่น่าจะสามครั้ง
ครับผมตอนนั้นมาซื้อบูธ
มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ว่าน้ำมันขึ้น แล้วก็ย่ำน้ำกัน
เยอะ
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวรองเท้าบูทมาให้
ครับผมใช่
กับไอ้ที่อะไรนะไม้ฝาดน้ำ น่าจะพี่น่าจะจำได้
ครับผมครับ
ครับ นะครับก็ดีใจฮะทำถนนละดีขึ้น
ครับผม
คราวนี้แล้วบ้านที่ต่ำลงมานี้ทำไง
ก็ช่วยกันวิทย์แหละครับ
อ๋อก็ค่อยวิทย์น้ำออก
ครับผม
อ๋อ
ก็อย่างว่าบางบ้านที่ยากจนก็ไม่มีเงินจะถม
คือถนนสูงแต่ว่าน้ำเข้าบ้าน
อ๋อ
ก็ต้องวิทย์เอาก่อนครับ
อ๋อก็ต้องช่วยตัวเอง
ครับผม
ตนเองว่าไอ้เรื่องน้ำมันเข้าบ้าน
ครับผม
ทั้งหมดเลยไหม
ก็หลายหลังครับแทบจะทุกหลังคาเรือนแหละครับ
90%ที่อยู่
ฮะ แทบจะทุกหลังคาเรือน
อืมครับครับ ได้ครับก็มีอะไรที่ต้องการให้สน.หรือทางเทียนทะเลกกตลนะช่วยก็ประสานกับ ตำรวจที่ของเรานะชุมชน
ครับ ครับผม
นะครับ โอเคครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
เชิญท่านรอง
นี่ลอง
สวัสดีครับป้าป้าพี่พี่น้องๆนะครับป้าป้านะครับลุงๆนะครับผมพันตำรวจโทอนุชาคณะอุตสาหนะครับ รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสน.เทียนทะเลนะครับ วันนี้นะครับทางเจ้าที่ตำรวจและทางกตลนะครับ ทางภาค ได้มาร่วมกันออกชุมชนนะครับ ก็มีความจริงใจนะครับ ที่อยากจะเข้าถึง ประชาชนนะครับ ก็อยากจะเข้ามาทราบถึงปัญหานะครับ ในการที่ชุมชนมีปัญหาหรือมีข้อขัดข้องอะไรนะครับ ก็ขอให้ทาง ลุงลุงป้าป้านะครับได้บอกแจ้งนะครับกับทางเจ้าที่นะครับ เพื่อที่เจ้าที่จะได้รับทราบปัญหา แล้วก็อาจจะนำไปปรึกษาเจ้าที่ฝ่ายอื่นหรือฝ่ายไหนเข้ามาช่วยในการแก้ปัญหาของชุมชนนะครับครับขอบคุณครับ
ครับผม
และสำหรับรายชื่อนะครับที่กลุ่มของเครื่องอุปโภคบริโภคมีทั้งหมด8รายด้วยกันนะครับ ส่วนรายที่1เป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับซึ่งจะต้องเดินเข้าไปอยู่ซอย3ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อยู่ซอย3คือนางประยูร ภูลธนพันธ์นะครับ ส่วนรายชื่อต่อไปนี้ผมเรียกชื่อแล้วให้ท่านรับของจากท่านผู้กำกับนะครับ คนแรกนะครับนายสมคิดชนะบุญครับขอเรียนเชิญครับ
วางตรงนี้ก็ได้ไม่หนัก วางนี้เลย ไม่ต้องยกพวกมันหนัก หน้า
หันหน้าไปทาง
เราจะได้ไม่หนัก
นะครับ เจ้าที่เราช่วยยกออกก่อน ท่านต่อไปนะครับ ขอเชิญนางประยงผู้ใหญ่นะครับ
หนัก
ได้
หนัก ไม่เป็นไร
ว่าจะจับอย่างนี้แล้วกันนะมันหนัก
คุณยายจะไม่ค่อยได้ยินนะคะ
ไม่ยิงหูไม่ค่อยยินเลย
มองกล้องนะ
คุณยายหูจะไม่ค่อยได้ยิน
ขอบคุณครับ
ครับท่านต่อไปนะครับนางทองสุข
ตรงนี้ก่อนนะ
เปลี่ยนไปดูนะครับรับจากท่านรองผู้กำกับก่อนครับต่อมา มอบให้ด้วยครับผม
นั่งรอก่อนนั่งรอก่อน นั่งก่อนเข้าไป
นะครับ
ต่อไปก็เรียนเชิญเฮียพิพัฒน์อีกครั้งนะครับนางสงบบุญรัตน์ครับผม
มาเปิดหน้าหน่อยหน้าหมก เขาจะได้รู้
ครับต่อไปครับ เชิญเฮียพิพัฒน์อีกครั้งนะครับเชิญเฮียครับอีกครั้ง นางเชื้ออมรสวัสดิ์ภักดีครับ
เอาลุกไหวไหม
เชิญเฮียครับ
อ้าว ให้เจ้าหน้าที่เขาช่วยพยุงเอา
ดีครับดีครับ
มองด้านนี้ครับ
มองกล้อง
โอเคขอบคุณครับ
เลยครับขอบคุณครับ
ครับอีกสองท่านที่จะรับที่นี่นะครับขอเรียนเชิญท่านผู้กำกับสน.เทียนทะเลอีกครั้งนะครับนางอุบลชื่นภาคบุตรครับ ครับ
อันนี้
โอเค
และท่านที่7นะครับนายบรรลบหอมสนุกครับ
ครับพี่หนึ่ง
เชิญครับเชิญ
ลุกขึ้นไปรับของนะคะ
ไปข้างโน้นข้างโน้นหนึ่ง จับเฉยๆ
หันหน้ามาด้านนี้ด้วยจ้ะ
อันนี้น่าจะเอาไปมอบที่บ้าน
สำหรับคุณป้าประยูนนะครับคุณธนพันธ์นะครับ เรียนเชิญท่านประธานรับมอบแทนนะครับ
ทั้งหมดเลยครับผม
เป็นของ คุณป้าประยูนนะครับที่ซอยเทียนซอย3นะครับ
ทั้งหมด
ทั้งหมดเลยทั้งหมดเลยนะฮะ
ทั้งหมดเลย
เรียนเชิญท่านผู้กำกับแล้วก็เฮียพิพัฒน์ถ่ายรูปนะครับ
มีข้างหลัง มีข้างหลัง ได้ถ่ายรูปทั้งหมด
ยืน
ตรงนี้
เดี๋ยวประธานอยู่ตรงนั้น
ยากค่ะ
ขออนุญาตถอดแมสนะครับ
โอเค
ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับเราจะเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวขอบคุณนะ
คุณ ทุกท่านนะคะก็ขอขอบคุณมากเลยที่ว่านำของมาช่วยเหลือกับชาวประชาชนของเรานะคะพวกเราก็มีความยินดีมากเลยนะคะแต่ถ้าเกิดสมมติว่ายังไงเนี่ยมีอะไรเราก็จะติดต่อแจ้งไปในเรื่องของ ทุกเรื่องเลยอย่างเรื่องอาชญากรรมขโมยหรืออะไรที่เกิดมีเราก็จะแจ้งติดต่อทางท่านไปแต่โดยส่วนรวมแล้วเนี่ยทางประธานชุมชนเองและคณะกรรมการชุมชนเนี่ยก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะที่นำของมามอบให้กับพวกเรานะคะขอบคุณ
ยินดีครับยินดีครับ
ก็เดี๋ยวเจ้าที่ตำรวจก็เดี๋ยวช่วยเอาป้า
1 2 3ครับ1 2 3ครับ มาเลย
ไปได้เลยมาหมกไป ไหวไหวครับไหวไหว พี่ครับพี่หนักนะ ถึงเลย
เนี่ย
ตรงไหน
ไม่บ้านนี้เขาไม่ถูกทางแยก
อ๋อ ซอยหลังที่สองนะครับ
จ้ะ
ป้าหนักไหม หนักไหมไม่หนักนะ
ไม่หนักจ้ะ
นะครับอีกนิดเดียว
แต่ว่าพูดถึงว่าจะว่าถ้าจะให้ขอร้องเนี่ย
ครับ
เพราะบ้านริมบ้านหนูเนี่ยจากสองชั้นเลยชั้นครึ่งเนี่ย
ไว้ตรงนี้เนาะแล้วเดี๋ยวป้าจะเข้า
จ้าจ้าจ้า ขอบคุณมากขอบคุณทุกท่านเลยจ้า
จ้าเดี๋ยวกลับดูแลต่อด้วยนะครับ
จ้า
แล้วเนี่ย
ครับ ไหวไหม
ดูแลกล้ามเนื้ออ่อนแรงแม่ เป็นคนแก่
จ้า
ครับครับ
เป็น
นะครับ
หายใจ
จะช่วยกัน
โอเคครับ
น้ำท่วมปอด ออกซิเจน
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำแม้อยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำแต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมาจะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดีศรัทธาไม่เคยนายมีคนดีไม่มี วันตาย จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้ายไม่มีใครอยู่คำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลีโลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นใน